สิ่งที่น่ารู้ครับจากทางไทยเบฟครับในส่วนของบันทึกไทยเบฟฮะซึ่งมีการนำเสนอในในโครงการเรื่องอ่ะ
ค่ะ
Beta Young Entrepreneur รุ่นนะฮะก็เป็นเกี่ยวกับ
ค่ะ
เขาเรียกการสร้างสร้างผู้ประกอบการหน้าใหม่รุ่นใหม่เข้าสู่วงการธุรกิจครับ
ผู้ประกอบการ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
สิ่งที่สอนให้ผมมายืนอยู่ทุกวันนี้ได้เนี่ยคือโครงการเบต้ายังเลยครับประสบการณ์รูปแบบการทำงานการวางแผนถ้าไม่มีเบต้ายังก็คงไม่มีน้องคิงหมูกระทะในวันนี้แน่นอนครับ
Beta Young Entrepreneur สร้างผู้ประกอบการรุ่นใหม่เพื่อสังคม
ตลอดระยะเวลา สี่ ปีที่ผมอยู่ในโครงการเบต้ายังนะครับสิ่งที่ได้มากที่สุดเลยนะครับว่าประสบการณ์แล้วก็ขาดทุนเท่ากับกำไรจบไปเนี่ยจะไปทำอะไรบางคนก็อยากจะกลับไปสานต่อธุรกิจที่บ้านที่บ้านพ่อกับแม่เนี่ยไม่มีธุรกิจอะไรเลยดังนั้นมันเคยจุดความคิดว่าเหมือนเราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็เลยเป็นธุรกิจหมูกระทะในวันนี้ แรกๆเราก็ไม่คิดว่าจะประสบความสำเร็จหรอกครับอาจารย์เนี่ยจะบอกเสมอว่าถ้าเราทำธุรกิจอย่างหนึ่งหรือว่าจะขายของอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยต้องมองกลับไปว่าเราจะขายใครแล้วเราจะทำยังไงให้เราแตกต่างจากคู่แข่งอื่นๆจุดเด่นของผมคือน้ำจิ้มการตลาดทุกอย่างจะต้องเป็นการทำการตลาดแบบออนไลน์ทั้งหมดข้อดีของ Delivery นะครับเราเนี่ยประหยัดในเรื่องของค่าใช้จ่ายในเรื่องของลูกน้องเราใช้ลูกน้องที่น้อยลงสามารถควบคุมต้นทุนได้ ก็แค่โทรไปสั่งเสร็จแล้วไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องขับรถไม่ต้องไปต่อคิวไม่ต้องร้อนอย่างสถานการณ์วันนี้นะครับอย่างเช่นฝนตกอย่างเงี้ยลูกค้าเนี่ยแน่นอนครับไม่มีใครเนี่ยออกไปกินอาหารนอกบ้านแน่นอนก็จะอยู่ที่บ้านกันอยู่แล้วมันก็คือโอกาสของธุรกิจน้องคิงหมูกระทะแล้วเพราะว่าเราเนี่ยต่อให้พายุเข้าหรือว่าฝนจะตกหนักแค่ไหนก็แล้วแต่พนักงานเราพร้อมส่งตลอด ขอขอบคุณนะครับโครงการดีๆนะครับผมโครงการเบต้ายังพลัสครับขอบคุณมูลนิธิสิริวัฒนภักดีสภาหอการค้าไทยและมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยที่ทำให้ผมมีทุกวันนี้ทำให้ผมเนี่ยไม่กลัวอะไรแล้วถ้าวันนี้ผมล้มเหลวหรือว่าไม่ประสบความสำเร็จในธุรกิจผมก็ไม่กลัวครับเพราะว่าโครงการนี้สอนให้ผมล้มแล้วต้องลุกครับผม
ไทยเบฟ ร่วมส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ และพัฒนาอนาคตอย่างยั่งยืน บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัด มหาชน